สวัสดีค่ะรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา โซโลโฟรกาซีฮารากาซีโอโฟรกาซี อธิษฐานก่อนค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวัน สำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้ไฟของพระเจ้าให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างพรั่งพรู และพระเจ้าทรงคุ้มกันไม่ให้ไฟไหม้ที่อเมริกาโอ้ขอบคุณพระองค์น้ำตาไหลเลยเพคะขอบคุณพระองค์ทุกเรื่องราวที่พระเจ้าทำอัศจรรย์ให้เห็นทั่วโลกโซโรโกซีในวันนี้พาลคาเซโฮโลฟวานิชีนกเซขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าเพคะและขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา วันนี้เพลงนมัสการพระเจ้านะคะ พระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่และจำไว้ให้ดีทั่วปฐพีจะหาไหนทดแทนพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์เพื่อลูกสุขแสนพระเจ้ายอมตายแทนเพื่อลูกทุกคนน้อมกราบพระบาทกราบพระเจ้าก่อนค่ะ น้อมกราบพระบาทพระเยซูเจ้าทุกคำเช้าไม่วุ่นวายสับสนพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตนี้ให้ลูกทุกคนไม่ต้องกังวลและได้พ้นบึงไฟสำนึกพระคุณพระเจ้าที่ทรงมาช่วยเอื้ออำนวยให้ลูกได้พ้นภัยไม่ตกเป็นทาสทุกคนได้เป็นไทยได้มีชัยไปวันทุกคนเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอิงเอ้ยขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน กล่าวพยานนิดนะเมื่อวานเห็นไหมพี่น้องคลิปทั่วโลกตอนนี้ส่ง เรื่องไฟไหม้ อเมริกานั้นที่ว่าบ้านปุ๋ยพรทิพย์มัน ไหม้หมด แต่รอดได้เพราะพระคุณของพระเจ้าคนที่เชื่อในพระเจ้าวางใจในพระเจ้ามอบถวายที่ดินให้พระเจ้ามอบบ้านให้พระเจ้าไม่เป็นต้องมอบให้ทุกวันเพราะอะไรอะพี่น้อง มอบถวาย เป็นบัลลังก์ของพระเจ้าบ้านของเราเป็นบัลลังก์ของพระเจ้าอยู่ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ แล้วก็ข่าววันนี้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันหลอกแม้กระทั่งนายกโทรไปบอกว่าให้บริจาคเงินเห็นไหม แล้วมีทุกวันพี่น้องอย่าไปเชื่อใครนะอ่าฉะนั้น พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้เอเสเคียนบทที่สามสิบหกข้อยี่สิบหก And I will give you a new heart a new heart heart แปลว่าหัวใจใหม่นะ uh, and a new spirit I shall put inside you and I will take away the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh เห็นไหม พระเจ้าเนี่ย เราจะให้ใจใหม่แก่เจ้าและใส่จิตวิญญาณใหม่ให้เจ้าเราจะขจัดใจหินออกจากเจ้า และให้เจ้ามีใจเนื้อเห็นไหมไม่เป็นถึงขอใจเนื้อจากพระเจ้า นะใจหินฟักทิ้งไปเหมือนพระเจ้าให้วันแรกกันเลยที่ไม่เป็นข้าวบูดวันแรกพอพออาจารย์อาจจะวางมือวันนี้ไม่เป็นชักล้มกลิ้งเลย <laughs> ผีทั้งเพพระเจ้าก็ชำแหละเอาหัวใจไม่เป็นทิ้งหัวใจหินนั่นนะหัวใจผีนั่นนะเอาหัวใจพระเจ้าใส่แทนหัวใจเนื้อใส่แทนเพราะนั้นแหละปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหมถึงเป็นคนใหม่ นะพระเจ้าให้ใจใหม่นั่นเองพี่น้องเนี่ยพูดบ่อยก็แล้วแต่พระเจ้าให้พูดบทไหนบทไหนบทไหนนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสผ่านให้เขียน สดุดีบทที่ห้าเอ็ดข้อสิบ อ่า create แปลว่าสร้างนะ in me even a pure ไฟไม่ค่อยพอต้องเติมไฟฉายอะพี่น้อง เพราะไฟหน้านี่อย่างเดียว อ่า a pure heart แปลว่าใจที่บริสุทธิ์ O God and put within me a new spirit and steadfast one steadfast one นะที่มั่นคง ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างจิตใจ ที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพระองค์และทรงฟื้นจิตญาณอันมั่นคงขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ กลางคืนตอนตีสี่ไม่เป็นก็เปิดไฟฉายแบบนี้ส่องส่องหนังสืออ่านไม่งั้นอ่านมองไม่เห็นพี่น้องไฟหลอดนิดนึงนะ ไฟอ่านหนังสือขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี นะอดทนเรื่อยพี่น้องทำอย่างเงี้ยนะอ่านพระคัมภีร์แล้วมาแบ่งปันพี่น้องเยเรมีบทที่ยี่สิบสี่ข้อเจ็ด and I will give them heart to know me that I am Yahweh and they must uh, become my people and I myself shall uh, become their God for they will return to me with all their heart.
เราจะให้จิตใจแก่เขาที่จะรู้จักว่าเราคือพระยาเวห์เขาเป็นประชากรของเราและเราเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะหันกลับมาหาเราอย่างสุดใจเหมือนไม่เป็นหันมาหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจแล้ว สุดชีวิตถวายชีวิตเลยพี่น้องฉะนั้นพี่น้องต้องถวายชีวิตเหมือน อ่าฝรั่งคนนั้นเนี่ยถวายชีวิตถวายบ้านให้พระเจ้าเห็นไหมว่าไฟไหม้หมดพี่น้องอัศจรรย์ไหม ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าอีกครั้งเห็นไหมอาเมนฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วประกาศได้ทุกวันทีเนี้ยเหมือนกับพระเจ้าให้ประกาศทุกวันประกาศทุกวันประกาศทุกวันเพราะว่า สวรรค์นะพี่น้อง เราทำงานให้สวรรค์นะพอเห็นอัศจรรย์จากสวรรค์นะพระเจ้าช่วยคนให้รอดอ่ะจากกองเพลิงอ่ะไฟป่ามาพลึบเดียวหมดอ่ะแต่บ้านของพระเจ้ารอดอ่ะบ้านลูกพระเจ้ารอดอ่ะ เหมือนบ้านแม่เพนพายุตูมตูมแม่เพนเคยเล่าแล้วบางคนก็หัวเราะ พายุตูมตูมนู่นไปบ้านหลานจูนั้นแบบไอ้หลังคาเปิดเนียนแปรพลัดลงมาวันนั้นหลานบอกว่ามาเพนเนี่ยพลัดไปตั้งสิบแผ่นนั่นแหละหลายตังนะสิบแผ่นก็หลายตังแต่คนปีนหลังคาขึ้นไปทำอีกอะพี่น้องต้องจ้างเพ ไม่เป็นทำเองไม่รอดเพราะนั้นเนี่ยแต่ของไม่เป็นไม่โดน เอียงแค่นั้นเองเอียงเอียงแผ่นหนึ่งเอียงแผ่นก็ให้น้องชายมาจัดให้ตรงแค่นั้นเองพี่น้องขอบคุณพระเจ้า นั่นเลยที่พายุบุ้ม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 มัน สั่งในนามพระเยซูในนามพระเยซูแต่ไม่เป็นว่าวางมือพันนี้นะในนามพระเยซูในนามพระเยซู อย่าให้เหมือนพวกสาวกที่อยู่ในเรือไม่เชื่อความเชื่อน้อยที่จริงวางมือในนามพระเยซูพายุก็สงบพี่น้องนึกออกไหมวางเรื่อยพี่น้องวางเรื่อยเห็นไหมมือเป็นไฟ <laughs> วางเรื่อยมือเป็นไฟเลย <laughs> อ้าว ต่อไป สองโครินธ์บทที่สามข้อสามอ้าวเปิดเปิดไฟฉายนะมองไม่เห็นพี่น้อง Clearly you are an uh, Ephesian Ephesian จดหมายหรือสารหน้า of Christ minister by us written not with ink ไม่ใช่เขียนด้วยน้ำหมึกนะ but by the Spirit of living God and not uh, tablet tablet นะ of stone but on tablet tablet of flesh เห็นไหมไม่ได้เขียนด้วยหลักศิลาเป็นหินนะแต่เขียนด้วย หลักศิลาที่จดไว้บนเนื้อเป็นจิตใจเราวัน flesh เอ่อ อ่า that จารึกไว้ที่จิตใจนั้น that is of the heart เห็นไหม อ่าท่านปรากฏเป็นหนังสือของพระคริสต์ซึ่งเราได้เขียนไว้ไม่ใช่ด้วยน้ำหมึกแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ไม่ได้เขียนโดยแผ่นศิลาแต่เขียนไว้บนแผ่นดวงใจมนุษย์ แผ่นที่หัวใจมนุษย์ หัวใจเนื้อของมนุษย์ flesh แปลว่าเนื้อหนังใช่ไหมแล้ว heart หัวใจหัวใจที่เป็นเนื้อของมนุษย์ คือ จารึกไว้ในแผ่นดวงใจของมนุษย์นึกออกไหมอ่าพันนั้นแน่ ปกติแล้วหลักศิลาจารึกเขียนไว้ที่ก้อนหินก้อนผาเขียนไว้ที่ตึกเขียนไว้ที่ต้นไม้ใช่ไหมเขียนจดบันทึกไว้แต่ของพระเจ้าเขียนไว้ที่ไหนที่ใจเราทุกคนนะ อ่าขอบคุณพระเจ้า เนี่ย อ่า พระเจ้าให้แต่งเพลงเนี้ยวันนี้ อ่า พระเจ้าทรงเจิมใจใหม่สรรเสริญพระเจ้า ทุกคำเช้าซื่อตรงในพระองค์ ทรงฟื้นใจ สูญฟื้นจิตญาณที่มั่นคง รักพระองค์สุดจิตสุดใจ พระเจ้ามิได้เขียนไว้บนศิลา แต่ทว่าเขียนไว้ที่แผ่นดวงใจ เพื่อให้ทุกคนได้เกิดใหม่ และมั่นคงในพระองค์ผู้พระผู้ทรงสร้างฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้านั่นแหละ อ่าทีนี้ พระเจ้าให้เขียนตอนตีสามห้าสิบวันนี้นะคะเอาขอบคุณน้องเล็กด้วยลูกอภิญญาลูกเจ้าเอลูกจงดีนะลูกจักริดขอบคุณทุกท่าน สรรเสริญพระเจ้ารีบถวายตัวภาวนาภาวนาแปลว่าโยมรับใช้พระเจ้านั่นเองถวายตัวใช่นะ สรรเสริญพระเจ้ารีบถวายตัวภาวนา อ่าแต่พระแด่พระบิดาขอพระองค์ทรงสถิตนิจนิรันดร์แด่พระบิดาขอทรงสถิตนิจนิรันดร์เพิ่งแต่งวันนี้ยังไม่ค่อยคล่องปากเอามาอีกครั้งขอบคุณคุณอารีด้วยพระเจ้าอวยพรจ้า เกี่ยวกับไฟไหม้อเมริกานั่นแหละเลยพระเจ้าให้แต่งเพลงนี้ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้านั่นเองพี่น้องนะทั่วโลก นะ สรรเสริญพระเจ้ารีบถวายตัวภาวนา แด่พระบิดาขอทรงสถิตนิจนิรันดร์ ขอพระพรเทลงมาจากฟ้าสวรรค์ โลกลือลั่นอัศจรรย์ในพระเยซู แม้ไฟจะไหม้หมดให้รันทดหดหูใจ แต่ไฟไม่ไหม้กับผู้เชื่อวางใจในพระเยซู ประกาศลือลั่นให้ทั่วโลกาได้มารับรู้ เชื่อพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดทุกชาติในโลก ฮาเลลูยา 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 เห็นไหมประกาศให้รู้ทุกชนชาติในโลกพี่น้องแชร์เลยรีบแชร์เลยอันนี้เพลงที่พระเจ้าให้ต่อไป เชิญท่านทั้งหลายรีบเข้ามา จงศรัทธาด้วยพระเยซูผู้ทรงบันดาล ให้หมดบาปหมดโรคภัยในตัวท่าน ได้สุขสำราญพ้นโรคภัยไม่มาบีฑา รักพระเจ้าเฝ้าเพียรเรียนรู้เชื่อพระเยซูผู้ทรงฤทธา บรรดาผู้ป่วยด้วยโรคนานา พระคริสต์รักษาด้วยพระวาจาโรคร้ายมาลายไป อาเมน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  อ้าวต่อไปพระเจ้าให้อะไรอีกพระคริสต์ทรงช่วยกำจัดวิบาก คนทุกข์ยากลำบากเจ็บปวดนักหนา นั่งทูลขอเพราะพระองค์ทรงเมตตา ทุกกายาทุกภัยหายผ่อนคลายไป ได้พบพระเยซูผู้ทรงปราณี มารไม่มีไม่มาราวีอีกต่อไป พระองค์ทรงเหนือตายและเหนือโรคภัย ทรงยิ่งใหญ่เหนือน้ำใดในปฐพี ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ต่อไปพระเจ้าให้นะคะอีกเพลงหนึ่งค่ะพี่น้องเพลงที่ว่าให้รีบกลับใจนั้นเพราะเห็นไฟไหม้อเมริกาแล้วเห็นไหมอะ รอดได้เนี่ย ได้ฟังเพลงนี้ทุกทีให้รีบกลับใจ เริ่มชีวิตใหม่เดินทางในพระเยซู เดินในทางของพระเยซู เอาใหม่นะคะเพิ่งแต่งวันนี้ ได้ฟังเพลงนี้ทุกทีให้รีบกลับใจ เริ่มชีวิตใหม่เดินในทางของพระเยซู ทรงโปรดอภัยแม้กระทั่งอริศัตรู อย่าลบหลู่ทรงรู้ทุกอย่างต่างดูที่ใจ พระเจ้าดูที่ใจค่ะ พระองค์ทรงมองดูอยู่ทุกการกระทำทุกการกระทำปิดพระเจ้าไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะคนดี พระองค์ทรงนำให้ทำสิ่งดีเรื่อยไป พระเจ้าทรงนำให้ทำดีเรื่อยไปนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด ทรงติดตามไปทุกย่างเท้าก้าวอย่างปลอดภัย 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 ฮาเลลูยา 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 ฮาเล เห็นไหมทุกย่างเท้าก้าวอย่างปลอดภัยอาเมนฮาเลลูยาเหมือนไม่เป็นไปไหนก็ปลอดภัยเมื่อเช้ากะจะไปถางสวนในสวนรกกันนะที่ว่าสูงพ้นหัวไม่เป็นนะ ไปไม่ได้ฝนตกฝนลงแล้วเขาบอกว่าภาคใต้จะตกตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปพี่น้องให้ระวังนะเรือเล็กข้ามออกจากฝั่งนะพายุ กรมอุตุบอกนะทีนี้ของบ้านแม่เป็นนี่เริ่มตกปรอยๆนะถ้าถูกฝนก็เป็นหวัดหรือไม่เป็นถากหญ้าข้างบ้านพอก่อนจะออกรายการขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีและไม่ต้องต่อว่าพระเจ้าพออยู่ภาคใต้ต้องทำใจฝนแปดแดดสี่ <laughs> หวัดดีแต่ภาคอื่นนั้นอาจจะฝนแค่เดือนเดียว ฝนแค่วันเดียว <laughs> แต่ภาคใต้นี่โอ้โหยุบยับไปหมดแต่พี่น้องต้องทำใจนะอ่าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุกที่เพราะทุก ชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วพระเจ้าถึงให้มาบอกไงขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอก นะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อรับเชื่อเสร็จพี่น้องไปรับบัพติศมาชนะไปโบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านนะยกเสียงขึ้นค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณะสามวันก็ฟื้นคืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องทำแต่ความดีแข่งกับเวลารอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคนนะคะช่วงนี้อธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกเนี่ยที่ว่าไฟไหม้มั่งอุทกภัยอัคคีภัยโจรภัยภัยใดๆอย่ามาก้ำกายพี่น้องนั่นเองขอจากพระเจ้านะคะในแต่ละวันนั่นเองนะนอกจากสารภาพความผิดบาปแล้วขอขอจะได้หาจะพบเคาะจะเปิดผู้ใดบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้าฉะนั้นไม่เป็นเห็นพระเจ้าทุกวัน บอกพี่น้องทุกวันบางคนไม่เห็นเพราะว่าเราต้องทำใจให้บริสุทธิ์ให้พระเจ้าช่วยเราทำเองไม่ได้พี่น้องให้พระเจ้าช่วยโอ้พระบิดาชำระลูกด้วยเถิดให้บริสุทธิ์ตั้งแต่หัวจรดเท้านี่แหละให้บริสุทธิ์ทุกวันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนทุกวันนะพี่น้องแล้วพูดสั้นๆไม่ต้องพูดเยอะพระเจ้าไม่ชอบบ่นเยอะ <laughs> บางคนอธิษฐานยาวเหยียดตั้งแต่นี้ไปถึงอเมริกายาวจะไม่ไม่ไม่ได้ผล ในใจยังคลักคลักคลักไม่ได้ผลต้องอธิษฐานจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ขอตามที่เราต้องการนะและขอให้คริสตจักรทั่วโลกและขอให้พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะ ขอนิดหน่อยนะพระเจ้ารู้ที่วาระใจของทุกคน บางคนเหมือนอธิษฐานเก่งอธิษฐานโอ้ยน้ำไหลไฟดับแต่ไม่ได้ทำตามเลยก็ไม่ได้เกิดผลเลยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลฉะนั้นให้ชอบธรรมนะอธิษฐานคำเดียวพระเจ้ารู้แล้วพระเจ้าให้ทันทีของไม่เป็นอธิษฐานคำเดียวพระเจ้าให้ทันทีเปิดโลกนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน เอายกเสียงขึ้นเลยค่ะขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆนะที่พระเจ้าให้ชักปากไม่เป็นให้พูดนะคะไม่ใช่บทสวดค่ะสโรโตโคฟานากาเซฮาลังกฟานากาชินโตโกโฟขอไฟของพระเจ้าขอฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าจากสวรรค์ไปค่ะ ช่วยประชาชนที่เดือดร้อนปาลกาซิลฮุโตโกเซ ปาดกาเซสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งที่ว่าดักฟังเสียง เอ ไอ ต่างๆนั้นทำเลียนแบบมัน เลียนแบบ เอ ไอ มาหลอกเนี่ยหลอกนายกรัฐมนตรีเห็นไหมวันนี้ หลอกเป็นว่าเป็นผู้นำชื่อผู้นำประเทศนี้คุณยังไม่ได้ บริจาคทรัพย์ทีว่าประเทศอื่นบริจาคแล้วประเทศเราไม่บริจาคว่า ระดับผู้นำต้องพันนั้นของระดับไม่เป็นก็ เกี่ยวกับบรรยายเขาจะ เขาจะเช็ครู้พี่น้องพวกนี้แต่ไม่เป็นไม่รับใครไป <laughs> เพราะไม่เป็นจะฟังเสียงพระเจ้าอย่างเดียวนะคะลกาชิกุโกฟารังเซฮาลังชินโกโฟซานนกาเซนกาเซขอพระเจ้าทรงจัดการ กบฏของแผ่นดินออกให้หมดพระคาสกุโกโฟรกาเซสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ให้หมดพระคาสกุโกโฟรกาชีนั่นก็คนไหนที่กบฏต่อพระเจ้าขอพระเจ้าริบไปให้หมดสกุโกโฟรกาคนชั่วพระเจ้าเก็บหมดกวาดเหมือนเมืองบาบิโลนไปคะโซโรโกฟานังเซฮานังชีนโกโฟรกาเซนังกาเซ โซโรโกแผ่นดินสวรรค์เกิดไปคะทุกบ้านทุกพื้นที่และขอพระเจ้าทรงปกป้องเหมือนที่บ้านที่อเมริกาด้วยสุกรกไฟไม่ไหม้นะคะพระกาลคเชขอให้อยู่ในอานัต สัญญาอัศจรรย์ของพระเจ้าทุกคนพระกาสิโกโกฟอริกาเซ ด้วยการอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรด้วยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์และรีบถวายตัวต่อพระเจ้า รับใช้พระเจ้าไม่ว่าทางออนไลน์ทางเฟซหรือว่าทาง พยานกล่าวพยานเยอะๆนะไม่เป็นว่างปุ๊บจะเขียนพยานมั่งเขียนกลอนมั่งเขียน ประกาศซีรุโกเกี่ยวกับประกาศข่าวประเสริฐนั้นให้เชื่อพระเจ้าเนี่ยแล้วรอดนั้นยุคนี้นะว่างปุ๊บพี่น้องเขียนเลยไม่ต้องอายใครเพราะข่าวประเสริฐ เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้านะคะสกุลโกฟาร์กันเซขอพระเจ้าเทพพรลงมาให้ลูกก็เป็นยาคุณอารีให้หายวันหายคืนนะคะ เทพพรลงมาให้ลูกเจ้าเอที่แชร์ทุกวันลูกจงดีแชร์ทุกวันลูกอภิญญาแชร์ทุกวันลูกจักริดนะถึงไม่ได้แชร์แต่เขาก็ช่วยเรื่องการถ่ายทอดสดนะคะโซโดโกฟอร์เดกเซฮาลังกชีโนโกโฟเขาช่วยเรื่องการถ่ายทอดสด ส่งค่าเน็ตมาให้ลูกปุ๊กเป๊กลูกปุ๊กปิ๊กด้วยวรกาชิโกโกโฟเดกเซอาร์กเซ ไม่ได้แชร์ทุกวันแต่เขาส่ง ช่วยค่าเน็ตมาให้อย่างเดียวนะไม่เป็นไรพระพรก็ถึงหมดนะทุกคริสตจักรทั่วโลกโซโกฟอร์เดกเซนะกเซนะกเซ ซาดังกาเชลูกชายแม่เพนก็เหมือนกัน ปรากาเซียโนโกโฟเขาส่งมาให้ทุกเดือนค่าขนมส่วนมากให้ค่าขนมแม่วรกาชิโนโกโฟเรกาเซขอบคุณพระเจ้า รกาเซที่ให้มีลูกกตัญญูลูกศิษย์ก็กตัญญูพี่น้องก็กตัญญูต่อพระเจ้าสุโกช่วยเหลืองานพันธกิจของพระเจ้าไม่ให้สูญสิ้นไปโซโดโกโฟเรเซเดกาเซโซโดโกโฟช่วยพันธกิจของพระเจ้าให้ยืนยงพันชั่วอายุ โซโดโกฟอลกาเซนังกชีนโกโฟขอพระเจ้าเทพพรและฟื้นฟูจิตญาณคุณสมบูรณ์ไทยนิคมด้วยสกรกาแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวันน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องแต๋วน้องโอลูกนิชาธร คุณสมบูรณ์ไทยนิคมณัฐวันการเจ้าโยมลูกโตลูกโตลูกตอลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกในลูกโลลูกสุกไม่ลูกเมลูกขิมหลานนิ่งหลานแน่นิวหลานแทนคุณ หลานตุ๊กตาและลูกหลานของผู้รับใช้ทุกท่านได้รับพระพรทั่วกันในวันนี้โซโดโกฟอร์กเซโอโดโกฟอร์กชีนกเซนโดโกฟอร์กเซผู้รับใช้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเปิร์นอาจารย์ปราโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวและทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรได้รับพระพรหมดน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกอนอกเซดโกเช่ดโกฟอลูกตวงพรลูกไฮโลได้รับพระพรหมดนะประกาศโกโดโกฟอนังเซโอโดโกฟอนังชีนังเกฟอนังเซสิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ออกไปโดยพระนามพระเยซูซารากาเชความยากจนออกไป ประกาศเซความมั่งคั่งและเกียรติทรัพย์จงทวีคูณแก่ท่านทุกคนที่ฟังคลิปนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อเจ้าลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ้ย จงภูมิใจเถิดได้เกิดเป็นลูกพระเจ้า ทุกวันนั่งเฝ้าขอบพระคุณสำนึกบูชา สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงกรุณเมตตา พระคุณล้นฟ้ายิ่งกว่าหาน้ำใดปาน ทรงได้ไถ่จากบาปและคำสาปแช่ง เคยถูกแกล้งถูกแย่งชิงทุกสิ่งทุกด้าน ได้เป็นไทยไม่ยึดติดตัณหาของมารซาตาน ภัยพ้นผ่านเพราะพระองค์ทรงรับเป็นลูกฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลาวีไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไร่ไร่ไม่ล่วงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลือลาลุดอ่านแล้วต้องทำตามพี่น้องพระเจ้าจะปกป้องอย่างกับไข่ในหินทุกบ้านเห็นไหมไม่มีมารไม่มีศัตรู มาแผ่วพานได้แม้แต่ไฟไหม้หมดแต่เราไม่ไหม้เพราะว่าเราเชื่อวางใจในพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ